มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้ อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับ ผู้ที่ชอบอากาศหนาวนะทำให้ เย็นนอนเย็นสบาย ไม่ต้องเปิดพัดลมไม่ต้องเปิดแอร์ อากาศเย็นสบายสบาย สิบห้า สิบหก องศา บางทีก็อาจจะ สิบเจ็ด องศา บางท่านบางคนชอบไป เที่ยว ตามสถานที่ตากอากาศตามใกล้ๆกับภูเขาไปกางเต็นท์ ก็จะชอบบรรยากาศเย็นๆ ใน สมัยก่อน ช่วงเดือนธันวาคมนี่ สามสิบสี่สิบ ปีก่อน ช่วงเดือนธันวาคมนี่ยัง ยังไม่เสร็จการเก็บเกี่ยวข้าว เพราะว่ายังไม่มีรถสีข้าว ยังใช้แรงงานของคนในการตีข้าว ก็จะมีความสนุกสนาน ได้ยินเสียงตีข้าวเป็นระยะระยะจาก ท้องทุ่ง ทุ่งนาตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้าง ก็จะ ได้ยินเสียงส่งสัญญาณหากันอยู่เรื่อยๆทำให้เกิด ความความสุขแบบท้องไร่ท้องนา บางท่านบางคนก็นอนอยู่ที่นาเอาฟางข้าวมาทำเป็นซุ้ม มาทำเป็นที่มุงที่บังลมทำให้เกิดความอบอุ่นขึ้นมา อย่างไรก็ตามความหนาวเย็นของอากาศก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมชาติ นะเพราะว่าเมื่อถึงฤดูหนาวอากาศก็ต้องหนาวนะถือว่าเป็นปกติ แต่ถ้าถึงฤดูหนาวอากาศมันร้อนหรือฝนตกอย่างหนัก ก็ถือว่าผิดปกติแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของฤดูหนาว นะคนเฒ่าคนแก่ท่านก็บอกว่าปีไหนหนาวหนาวอากาศหนาวมากๆนะ นะปีต่อไปนี่ฝนจะดีนะพอถึงหน้าฝนฝนจะดีฝนจะมาก อ่านี่ก็เรียกว่าเป็นการรวบรวมสถิติข้อมูลของ คนเฒ่าคนแก่อ่าปราชญ์ชาวบ้าน ท่านรู้จักสังเกตธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแต่ละปีแต่ละปี อ่าปีไหนหนาวหนาวนะลูกๆหลานๆกำหนดจดจำไว้ ปีต่อไปเนี่ยน้ำจะน้ำจะเยอะฝนจะดีนะ ฝนจะดีต้องระมัดระวังในการทำไร่ไถนา นาลุ่มก็อาจจะน้ำก็อาจจะท่วมต้องระมัดระวังต้องรีบปลูกข้าวตั้งแต่ต้นปีนะเพราะว่าถ้าปลูกทีหลัง ปลูกช้าเนี่ยก็จะเสียหายได้ นะเพราะน้ำเยอะ น้ำเยอะก็จะปลูกปลูกลำบากเพราะต้นกล้าลำบากน้ำท่วมกว่าจะได้ทำไร่ไถนาก็จะลำบากข้าวกล้าก็จะเสียหายส่วนใครนาดอนก็สบายสบาย นี่เป็นสถิติของคนเฒ่าคนแก่ ปราชญ์ชาวบ้านที่ท่านได้ จดสถิติไว้ รู้จักสังเกตไว้ ลูกหลานสมัยใหม่ก็ควรจะ กำหนดจดจำไว้หัดสังเกตหัดสังเกตนะเหมือนกับนักปราชญ์โบราณ นะที่ท่าน รู้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นก็เพราะอาศัยการสถิตินี่แหละสถิติเป็นเครื่องกำหนด จดจำไว้เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆในโลกก็เกิดซ้ำๆซากๆเจริญแล้วก็มีเสื่อมเสื่อมแล้วก็เจริญหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามลำดับในวิถีชีวิตของคนเรา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายชีวิตของคนเราจะดำรงอยู่ได้ จะต้องอาศัย ปัจจัยเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิต ปัจจัยพื้นฐานก็คืออาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนี่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น เป็นสิ่งที่จำเป็นมนุษย์เราต้องอาศัย อาหารในการดำรงชีวิตนะต้องอาศัยเครื่องนุ่งห่มในการปกปิดร่างกาย นะอาศัยบ้านเรือนนะเป็นที่อยู่อาศัย นะหลับนอนพักผ่อนนะเพื่อที่จะได้เกิดความปลอดภัย นะอาศัยยารักษาโรคยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็พอจะได้บรรเทาเบาบางทุกขเวทนาอันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าสัพเพสัตตาอาหารทิติกา สัตว์ทั้งหลายดำรงชีวิตด้วยอาหาร อาหารนี่ถือว่าเป็นปัจจัยค้ำชูชีวิต เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตทำให้ชีวิตเราเจริญเติบโต อาหารแปลว่าสิ่งที่นำมาซึ่งผล สิ่งที่จะต้องกลืนเข้าไป อะไรที่ใส่เข้าไปในปากนะกลืนเข้าไปนี่ท่านเรียกว่าอาหาร นะ เราสามารถอดอาหารได้เจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์นะ เจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์อดอาหารได้สบายสบายหลวงตาก็เคยอดอาหาร อดแล้วเกิดอะไรนะเกิดอะไรขึ้นอ่าก็เกิดเวทนาความหิวความโหย ในระยะเวลา สองสาม วันแรกวันที่สี่วันที่ห้าที่หกก็เนื้อตัวก็เบาสบายนะ รู้สึกเบาเนื้อเบาตัว แต่ว่าน้ำนี่เราจะจะอดไม่ได้นาน อดน้ำก็ได้แค่ประมาณสักสามวันสามวันเนี่ยอดน้ำได้ อดน้ำได้สามวัน บางคนว่าโอ๊ยไม่ได้หลวงตาสามวันมันนานไป วันเดียวก็จะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว บางคนก็อดได้แค่วันเดียว แต่ถ้าเหตุการณ์คับขันเรา เราไปหลงป่าไปติดอยู่ในใต้พื้นดินนี่เราก็คงจะอดได้ อดได้หลายวันทีเดียว เราไม่สามารถ หายใจนะอดอด ไม่มีอากาศหายใจนี่เราเราอยู่ได้บางคนก็ว่าสี่นาที สี่นาทีเนี่ยสบายสบายบางคนว่าหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรา ไม่สามารถจะขาดได้ก็คือคุณงามความดีถ้าเราจะ ขาดคุณงามความดีความเป็นมนุษย์ของเราก็หมดไปทันทีเลยก็จะเราก็จะ กลับไปสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีไว้ท่านทั้งหลาย อาหารเป็นเครื่องดำรงชีวิตเป็นเครื่องที่นำมาซึ่งผล ในทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวถึงอาหารไว้สี่ประการด้วยกัน อย่างที่หนึ่งกะวลิงกากาลาหารอาหารคือคำข้าว อาหารคือคำข้าวเป็นสิ่งที่เราจะต้องกลืนกินเข้าไปนะ ให้ครบหมู่ อาหารคือคำข้าวกะวลิงกาลาหาร ผัสสะอาหารอาหารคือผัสสะ ที่เราสัมผัสจับต้อง เพราะว่าเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตถ้าเราสัมผัส ในสิ่งที่เราชอบใจนะเราก็มีความสุขในการดำเนินชีวิต เรียกว่าสุขเวทนา ถ้าเราสัมผัสในสิ่งที่ไม่ชอบใจก็เป็นทุกขเวทนา เพราะฉะนั้นต้องรู้จักสัมผัสคนเราเนี่ยจึงชอบชอบสัมผัส ชอบสัมผัสในสิ่งที่ตัวเองชอบ มโนสัญเจตนาหารอาหารคือมโนสัญเจตนาก็คือความตั้งใจจงใจความตั้งใจจงใจในการคิดในการพูดในการทำถ้าเราตั้งใจคิดพูดดีเป็นสุจริตนะก็จะเกิดผลดีกับชีวิตของเรานี่ก็เป็นอาหารเหมือนกันเพราะว่าเป็นปัจจัยเครื่องเลี้ยงชีวิตให้เราอยู่รอดปลอดภัย ให้เราได้รับความสุขความทุกข์ นะวิญญาณอาหารอาหารคือวิญญาณก็คือวิญญาณเนี่ยก็คือความรู้ที่เกิดขึ้นทางทวารเกิดขึ้นเพราะ อายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทบกันอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายนี่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ มันกระทบกับอายตนะภายนอกกระทบกับอะไรกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วก็อารมณ์ภายนอกมันกระทบกันอย่างเช่นตาเห็นรูปก็เกิดความรู้ขึ้นเรียกว่าจักขุวิญญาณเป็นวิญญาณทางรูปเป็นความรู้เป็นความเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากทางตาเพราะเห็นรูป พอเห็นรูปก็จะเกิดผัสสะ คือสัมผัสเกิดเวทนาเกิดสัญญาสังขารวิญญาณไปละ อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นปัจจัยเครื่องเลี้ยงชีวิตหลวงตาจะพูดถึงกะวลิงการาหารอาหารคือคำข้าวคืออาหารที่เรารับประทานทุกทุกวันทุกวันเนี่ยวันละ วันละมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อก็แล้วแต่แต่ละท่านแต่ละคนที่จะรับประทานอาหาร อาหารนี่ทำให้สุขภาพเราดีก็ได้สุขภาพเราเสียก็ได้นะ ร้อยละ ร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะญาติโยมทั้งหลาย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนี่ อันเนื่องมาจากการรับประทานทั้งสิ้นเห็นไหมคนเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโรคหัวใจนี่ก็เพราะว่าการรับประทานอาหารนั่นแหละถ้ารับประทานเค็มนะหวานมันเค็มนะหวานมันเค็มนี่นะ เป็นเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคโรคเบาหวานล่ะโรคไตล่ะนะ ถ้ากินอาหารสุกๆดิบๆโรคตับโรคตับกินสุราดื่มสุราเป็นประจำสิ่งเสพติดของมึนเมา พิษสุราเรื้อรังนะ เกิดมาจากอาหารทั้งสิ้นเลยนะเป็นโรคมะเร็งนี่เพราะอาหารทั้งนั้นแหละเพราะอาหารที่เรารับประทานเข้าไป นะคนที่สุขภาพดีแข็งแรงเขาก็จะมีสติในการบริโภค เรียกว่าอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตก็จะงดจะเว้นแต่คนเรานี่ คนเรานี่จะห้ามปากห้ามความอยากจะไม่ได้ถ้ารับประทานเพราะความหิวเนี่ยมันมันไม่เท่าไหร่คนเราเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเราจะ เราจะรับประทานอะไรนี่เราจะฉันอะไรนี่ถ้าเป็นพระก็เรียกว่าฉัน ฉันคือกิริยาอาการที่หยิบอาหารเข้าปาก และก็เคี้ยวกินด้วยความมีสติ อะไรที่จะ ฉันได้ก็ให้ปัจจเวกก่อนเรียกว่าปัจจเวกคือพิจารณาพิจารณาดูว่าอะไรที่เราจะรับประทานได้ฉันได้ หลักในการบริโภคในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนให้กับ พระภิกษุสามเณรทั้งหลายนำไปประพฤติปฏิบัติในการบริโภคในการฉันนี่ ท่านก็จะสอนเน้นหนักมาก เน้นหนักมากเรื่องการบริโภคในการฉันนี่ว่า เราจะต้องพิจารณาโดยแยบคายแล้วรับประทานอาหารหรือฉันอาหาร ไม่กิน ไม่รับประทาน เพราะว่าเพื่อความสนุกสนานเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย เพื่อประดับตกแต่งนะไม่ได้คิดไม่ได้กินเพื่อสิ่งเหล่านี้เพื่อความเมามันอุ้ยอร่อยอร่อยมาก อร่อยอร่อยมากแซ่บหลายแซ่บหลายอุ้ยจี๊ดจ๊าดดีอร่อยมากกินเข้าไปเนี่ยเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย แต่ กินเพื่อให้อัตภาพดำรงอยู่ได้ให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ เพื่อที่จะกระทำคุณงามความดีเนี่ย เพื่อจะกระทำคุณงามความดีนะยาปนายะเพื่อให้อัตภาพเป็นไปได้ วิหิงสุปรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายนะพรหมจริยานุขหายะเพื่อ เพื่ออนุเคราะห์แก่ แก่การปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามนะถ้าเรากินอาหารเราก็มีกำลังในการที่จะ ที่จะทำประโยชน์ให้กับตัวเราเองกับคนอื่นกับสังคม แก่ประเทศชาติได้ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้ ความผาสุกก็จะเกิดขึ้นกับเราอันตรายต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะไม่เบียดเบียนเราเพราะอาหารนี่แหละเพราะอาหารเป็นเหตุ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการบริโภคท่านทั้งหลาย มัตตัญญุตาสทาสาธุ มีสติในการบริโภคนะเรียกว่า มีความสุขในการทุกเมื่อเลยมัตตัญญุตาสทาสาธุ การรู้จักประมาณในการบริโภค เป็นการยังประโยชน์ให้สำเร็จนำประโยชน์มาให้ นะในครั้งพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ได้ ตรัสบอกวิธี ลดความอ้วนลดความ เมามันลดความมัวเมาเมามันในการบริโภคนี่แก่พระเจ้าปเสนทิโกศล คือพระเจ้าปเสนทิโกศลท่านเสวยอาหารแล้วแล้วก็รีบเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นก็เห็นเดินเชื่องช้าก็รู้แล้วว่าโอ้พระเจ้าปเสนทิโกศลคงจะเสวยแล้วก็มาแล้วก็พอ นั่งประทับถวายบังคมแล้วก็นั่งโง่ง่วงอยู่ นะนั่งตรงๆก็ไม่ได้ต้องนั่งเอียงๆหาที่ หาเสาพิงเหมือนกับเรามาศาลาเนี่ยเราก็จะจอง จองเสาใครเสาเรานะพิงไว้ ยิ่งทานข้าวใหม่ๆมานี่หนังท้องตึงเนี่ยหนังตามันก็ยาน ก็จะโงกง่วงแหละทำงานก็จะไม่ค่อยได้ โงกง่วงรอโงกง่วงอย่างนั้นแหละไม่เป็นอันทำงานทำการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามหาบพิตรพระองค์ทรงพระองค์คงจะเพิ่งเสวยกลับมายังไม่ได้พักผ่อน อ่าใช่แล้ว อ่าพระพุทธเจ้าข้าข้าพระองค์เพิ่งเสวยมาแล้วก็รู้สึกมีความอร็ดอร่อยในการบริโภคมากก็เลยฉันไปเยอะหน่อยทำให้ อึดอัดรู้สึกอึดอัดนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่า อ่าเดี๋ยวจะให้คาถาในการลดความอ้วนให้นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสคาถาแต่พระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังโงกง่วงคือมันมันสลืมสลือแล้วนี่มันจำอะไรไม่ได้แล้วนี่ก็เลยบอกให้มานพหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะบอกให้เลขามาเรียนคาถากับพระพุทธเจ้า คาถาลดความอ้วน พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสคาถาลดความอ้วน ให้กับสุทัศนะมานพนะเลขาของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์ทรงตรัส ทรงตรัสว่า มนุชัสสะ มนุชัสสะภวันติ มนุชัสสะสัทธา สติมโต มัตตังชานโตลัทธโภชเน ตนุทกัสสะภวันติเวทนาสนิกังชิรติอายุปาลยันติ มนุษย์ผู้มีสติทุกเมื่อรู้ประมาณ ในการบริโภคในโภชนะที่ได้มา ย่อมมีเวทนาเบาบางเขาย่อมแก่ช้า นะ อายุ ก็จะมี ยืนยาวนานคือครองอายุได้ยาวนาน มนุษย์ผู้มีสติทุกเมื่อรู้ประมาณในโภชนะ ที่ได้มา ย่อมมีเวทนาเบาบางเขาย่อมแก่ช้า ครองอายุได้ยืนนาน นี่ เรียกว่า สุทัศนมานพนี่ก็เรียนคาถาเอาพระเจ้าเสนทิโกศลบอกว่าให้เธอนี่กล่าวคาถานี้ให้เราได้ยินได้ฟังในขณะที่เราเสวย เราได้ยินแล้วเราก็จะมีสติแล้วก็หยุดเสวยทันทีจะให้รางวัลเจ้า ทุกๆครั้งนะวันละหนึ่งร้อยกหาปณะ นะตั้งแต่นั้นมาเวลาเสวยพระกยาหารเนี่ยสุทัศนะ มานพก็จะกล่าวคาถานี้ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลได้สติ ได้สติในการบริโภคนะพระองค์ก็หยุดเสวยทันทีเลยนะหยุดเสวย นะในการเสวยพระกยาหารก็ทำให้พระองค์นี่หุ่นดีขึ้นไม่อึดอัดไม่อ้วนเนี่ยเห็นไหมคาถาให้เรามีสติในการบริโภคนั่นแหละท่านทั้งหลายในการบริโภคอะไรก็แล้วแต่งดเว้นของแสลง อะไรที่มันแสลงต่อร่างกายของเราแม้แม้มันจะไม่แม้มันจะอร่อยอร่อยก็อย่าไปกินมากอดทนไว้อดทนไว้มีสติมีสติ เวทนาก็จะไม่รุมเร้าเรา จะไม่ทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บมาก จะมีอายุยืนยาวด้วยนะ คนที่อ้วนๆเนี่ยจะอายุสั้น จะครองชีวิตไม่ไม่ยืนยาวนาน ร้อยทั้งร้อยเลยโรคภัยไข้เจ็บก็จะเยอะ คนที่อายุเยอะน้ำหนักมากๆเนี่ย ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอหมอจะบอกว่าให้ลดน้ำหนักนะคุณยายลดน้ำหนักนะ นะลดน้ำหนักลงนะเราก็จะลดน้ำหนักแต่การลดน้ำหนักนี่ไปกินยาอย่างนี้บางคนกินยาลดทีละ สิบกิโลเนี่ยตายเลยเนี่ยร่างกายเราก็จะย่ำแย่บางคนกินยาลดความอ้วนเนี่ยตายไปหลายไปหลายรายแล้วเพราะฉะนั้นวิธีลดก็คือมีสติในการบริโภคอาหาร เราก็อย่าอย่าตามใจปากอย่าตามใจความอยาก นะให้มีสติในการบริโภคก่อนจะรับประทานอาหารเนี่ยทุกครั้งให้ดื่มน้ำเสียก่อนสักหนึ่งแก้ว แล้วก็รับประทานไปพอประมาณใกล้ กะว่าใกล้จะอิ่มแล้วก็พอนะรับประทานผลหมากรากไม้หรือของหวานเข้าไป พอสมควรแล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปให้อิ่มพอดีพอดีเราก็จะไม่เกิดความอึดอัด นะไม่เกิดความอึดอัดสุขภาพเราก็จะดีด้วยทำอย่างนี้เป็นประจำ นะร่างกายเราก็จะไม่อ้วนเกินไป ไม่อ้วนเกินไปจริงๆรับประทานอาหารนี่คนเรานี่อิ่มหนึ่งมันก็ไม่มากหรอก ไม่ไม่ไม่มากเลยกินกินน้อยนะกินน้อยแล้วก็จะทำให้อายุยืนกินน้อยไม่ใช่ว่าน้อยจริงๆนะ อ่าเด็กๆบางคนนี่วัยรุ่นกำลังอยู่ในวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยกลัวจะอ้วนกินข้าววันละหัวโป้มือนี่ นะก็น้อยเกินไปนะน้อยเกินไปก็ทำให้ขาดอาหารได้คนเราถ้าขาดอาหารขาดธาตุทางอาหารแล้วนี่ มันทำให้ ความสมดุลในร่างกายของเราเนี่ยมันมันเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหมดโรคภัยไข้เจ็บก็จะเบียดเบียน เพราะฉะนั้นให้มีสติในการบริโภคอาหารอย่าเห็นแก่กินเราต้องคิดว่าเราจะ กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะกินเพื่ออยู่เราก็จะมีชีวิตรอดปลอดภัย นะ คนที่มีสติในการบริโภคนี่เราก็จะมีจิตเมตตาด้วยนึกถึงอาหาร เดี๋ยวต่อไปถ้ามีโอกาสมีเวลามาพูดอีกหลวงตาก็จะเอาไม้ตายในการ ลดอาหารในการอดอาหารมาให้เราพิจารณาเราจะได้มีสติในการบริโภค ผู้รู้จัก บริโภคอาหารด้วยความมีสติ คนนั้นก็จะมีสุขภาพดีไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บถ้าเราอยากมีสุขภาพดี ให้มีสตินะในการบริโภคก็คือให้มีธรรมะนั่นแหละ ถ้าเรามีธรรมะธรรมะก็จะรักษาเราประคับประคองชีวิตเรา ให้มีสุขภาพดีเพราะฉะนั้นสุขภาพดีด้วยการรู้จักประมาณในการบริโภคอาหารอย่าตามใจปากอย่าตามใจอยากความยากก็จะมาทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกข์เพราะการเกิดโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการบริโภคในการทุกเมื่อความมีสติในการบริโภค อย่างนี้แล้วความผาสุกความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราธรรมะสวัสดีเจริญพร